อยากได้รถแทรกเตอร์ราคาเบาๆไว้ใช้งาน แวะมาดูที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นคูโบต้า L3408 นะคะ ราคาเพียงแค่ 99,900 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้อุปกรณ์นะคะ ตัวรถพร้อมหางหลัง 1 ชิ้นนะคะ ตัวรถพร้อมด้วยอุปกรณ์ต่อพ่วงหลัง 1 ชิ้นนะคะ 99,900 บาทเท่านั้นนะคะ ราคา 99,900 บาทคูโบต้า L3408 นะคะ และคันถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น L4508 ค่ะลูกค้าคูโบต้า L45 นะคะ 145,000 บาทนะคะ L4508 นะคะลูกค้าสำหรับคันถัดไปนะคะ เป็นคูโบต้า L4508 นะคะ ขายเพียงแค่ 145,000 บาทเท่านั้นนะคะ 145,000 นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็ผานหลัง 1 ชิ้นค่ะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็ผานหลัง 1 ชิ้นนะคะ ในราคาเพียงแค่ 145,000 บาทนะคะ ราคาที่พูดไปนะคะ ขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเป็นเงินสดในราคาตามสภาพไม่มีรับประกันไม่มีเก็บงานนะคะ ราคานี้หนูขายตามสภาพไม่มีเก็บงานไม่มีรับประกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่ 0858529515 ร้านอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ